สปอยเต็มวันพีซตอนที่ 1008 ลูฟี่อยู่ในสถานการณ์ที่โคตรจะหนักเลย เมื่อต้องมาต่อกรกับ 2 ปีศาจในโอนิงะชิมะแห่งนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสปอยเต็มแล้วแหละของวันพีซตอนที่ 1008 นะครับก็สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะมีสปอยออกมาเยอะใช่ไหมเนื่องจากว่านะครับมันมาจากหลายแหล่งนะครับแล้วก็มันจะค่อยทยอยมานะครับก็คือมันไม่สามารถระบุเวลาได้ไงว่ามันจะมาตอนไหนนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็เป็นเต็มที่สุดแล้วนะครับของตอนนี้วันพีซตอนที่ 1008 นะครับก็หากใครนั้นอยากจะรับชมสปอยแบบเต็มๆนะครับก็สามารถรับชมได้เลยแต่หากใครนั้นรอนะครับในการไปรับชมตัวเต็มกว่าก็เลือกในการรอรับชมได้นะครับโดยจะมีการอัปเดตขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นการอัปเดตขึ้นมานะครับในตอนนี้เช่นการพูดกันครับของแต่ละตัวละคร แล้วก็จะมีการเพิ่มมานะครับของบทตัวละครของอีกตัวนึงด้วยที่จะอยู่ในสปอยนี้นะครับก็ไม่สปอยเยอะละกันเพราะว่าอยากให้ไปรอรับชมดูนะครับในคลิปนี้โอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยโดยปกตอนของวันพีซตอนที่ 1008 นะครับจะเป็นปกตอน Request นะครับเราจะเห็นว่าโรบินของเรานั้นก็จะโชว์ความใจดีโดยการใช้พลังผลปีศาจของเธอนะครับในการสร้างปีกให้ม้าเพราะว่าม้าตัวนั้นเนี่ยอยากจะบินได้ก็เป็นปก request แปลกๆอีกแล้วนะครับก็น่าจะเป็นภาพน่ารักเลยล่ะสำหรับภาพนี้โดยเริ่มต้นตอนมานะครับก็อย่างที่ผมสปอยไปในตอนที่แล้วเลยนะครับว่าโคซุกิโอเด้งที่ทุกคนได้เห็นนั้นนะครับก็ทำการทักทายนะครับกับทุกคนเหล่า9ปลอกดาบแดงเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับมาที่นี่เพื่อทำการช่วยเหลือเหล่า9ปลอกดาบแดงนะครับเป็นเพราะว่าโทคิผู้ที่เป็นภรรยาของเขานะครับทำการย้อนกลับไปในอดีตเพื่อทำการเอาโอเด้งนะครับในก่อนเหตุการณ์ที่เขานั้นจะถูกประหารชีวิตก็คือก่อนที่ถูกต้มทั้งเป็นมาช่วยเหลือ9ปลอกดาบแดงนะครับในปัจจุบันนี้และเขานะครับจะเป็นกำลังหลักด้วยนะในการไปช่วยในการต่อกรในการปราบปรามทางด้านของไคโดเมื่อเหล่า9ปลอกดาบแดงนะครับได้ยินแบบนั้นนะครับเห็นตัวเป็นๆนะครับพร้อมกับเสียงแล้วก็นะครับก็ดีใจแบบสุดๆเลยรีบเดินไปหานะครับโคซุกิโอเด้งนะครับด้วยแบบน้ำหูน้ำตาไหลหมดเลยแหละครับที่เห็นเจ้านายของตัวเองนั้นกลับมานะครับจากอดีตและกำลังร่วมเดินทางกับโคซุกิโอเด้งนะครับเพื่อไปปราบปรามไคโดบนตัวปราสาทของโอนิงะชิมะแต่อาชูราโดจินั้นนะครับได้เข้ามาขวางทุกคนเอาไว้นะครับและบอกทุกคนว่าไอตัวนี้เนี่ยมันตัวปลอมแน่นอนไม่มีทางเป็นโคซุกิโอเด้งเจ้านายของพวกเราหรอกโดยไลโซนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยช่วยพูดเสริมเลยแหละครับว่าเขานั้นก็เห็นด้วยกับอาชูราโดจิเป็นเพราะว่านะครับพวกเจ้าจำไม่ได้เหรอพลังผลปีศาจของท่านโทกิของเราน่ะไม่สามารถนะครับในการย้อนกลับไปในอดีตได้และอย่างนี้เนี่ยเจ้านี่จะเป็นโคซุกิโอเด้งได้อย่างไร ในเมื่อนะครับพลังผลปีศาจนั้นไม่สามารถย้อนกลับไปเอาโอเด้งนะครับก่อนที่จะถูกต้มทั้งเป็นมาได้และในระหว่างนะครับพูดจาถกเถียงอยู่นั่นเองนะครับโคสุกิโอเด้งนั้นได้ลอบเข้ามาด้านหลังนะครับของคิเนมอนในทันทีและจะใช้ดาบของเขาในการฟันเข้าไปใส่คิเนมอนนะครับแต่ว่าอาชูระโดจินั้นไหวตัวได้ทันนะครับทำการต่อยนะครับคิเนมอนนะครับเพื่อให้คิเนมอนนั้นกระเด็นไปนะครับจากการที่ถูกฟันและเขานะครับก็ทำการรับดาบของโคสุกิโอเด้งเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีมันก็เลยเป็นการเฉลยไปในตัวเลยแหละครับว่าโอเด้งตัวนี้นะครับเป็นตัวปลอมแน่นอนอาชูระโดจินะครับไม่รอช้านะครับจึงรีบฟันเข้าไปนะครับที่หน้าของโคสุกิโอเด้งแต่ผลปรากฏว่านะครับกลับไม่มีเลือดออกมานะครับจึงทำให้นะครับพวกเราก็ได้ทราบอีกแล้วครับว่าไอตัวนี้นะครับก็คือภาพวาดปลอมๆนะครับของคันจูโร่แน่นอนนะครับในการวาดมาเป็นโคสุกิโอเด้งอาชูระโดจิจึงรีบปลอบใจนะครับเหล่า9ปลอกดาบแดงในทันทีโดยเขาก็รู้แหละครับว่าพวก9ปลอกดาบแดงนั้นอยากจะให้นะครับโคสุกิโอเด้งนั้นกลับมานะครับจากความตายจริงๆแต่ก็ต้องมองนะครับภาพความเป็นจริงหน่อยนะครับว่ามันไม่สามารถเป็นอะไรแบบนั้นได้แล้วส่วนคิคุนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับที่เธอนั้นจัดการนะครับคันจูโร่ไปก่อนหน้านี้เธอก็ขอโทษนะครับเหล่า9ปลอกดาบแดงในทันทีนะครับว่าเธอนั้นใจอ่อนนะครับไม่สามารถนะครับจะฆ่าสหายเก่าของตนเองได้จึงทำให้คันจูโร่นั้นนะครับไม่ได้ตายนะครับด้วยคมดาบของเธอโดยอาชูระโดจินะครับก็เลยพูดปลอบใจนะครับคีคุเลยแหละครับว่าไม่เป็นไรหรอกต่อให้ยอดสมุไรที่ไหนเนี่ยต้องมาฆ่าฟันพรรคพวกของตัวเองแล้วก็คมดาบนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่คมเหมือนเดิมได้เช่นกันก็เป็นการพูดปลอบใจนะครับสไตล์พี่ใหญ่อย่างอาชูระโดจิเลยนะครับสรุปไอ้กลุ่มนี้ในเคเนมอนมันจะเป็นหัวหน้าจริงไหมเนี่ยดูไม่ค่อยมีราศีหัวหน้านะครับเท่ากับอาชูระโดจิสักเท่าไหร่เลยในระหว่างนั้นเองนะครับโอเด้งตัวปลอมนะครับได้โจมตีเข้าใส่เหล่า9ปลอกดาบแดงเดนจิโร่นะครับได้รับคมดาบนั้นไว้นะครับและตอนนี้ทุกคนนะครับก็พยายามจะหานะครับตัวตนที่แท้จริงของคันจูโร่แต่คันจูโร่นะครับก็พูดออกมานะครับผ่านตัวโอเด้งตัวปลอมเลยแหละครับว่าหาไปก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าตอนนี้นั้นนะครับเขาได้ทำการควบคุมภาพวาดของโอเด้งนะครับจากระยะไกลเลยนะครับจึงทำให้นะครับการจะหาตัวคันจูโร่ได้นั้นนะครับก็คงจะเป็นเรื่องนะครับที่ยากพอตัวเลยแต่เราก็จะทราบได้แหละครับว่าทำไมคันจูโร่นั้นสามารถมาที่นี่ได้เป็นเพราะว่านะครับการประกาศของเป่าฮวงนะครับจึงทำให้ผู้คนเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับตามคำประกาศและในตอนนี้นะครับเจ้าคันจูโร่นะครับก็เบนเป้าในการไปหาโมโนสุเกะแล้วนะครับเพื่อจะจัดการจับตัวโมโนสุเกะมาให้ได้และจะทำการฆ่าอย่างแน่นอนเพื่อทำการนะครับปลิดชีวิตนะครับผู้ที่มีสายเลือดของโคสุกิโอเด้งแต่ตอนนี้นะครับสถานการณ์นะครับก็ยากลำบากสุดๆเลยนะครับเมื่อโอเด้งตัวปลอมนั้นได้มีระเบิดอยู่กับตัวด้วยและจะทำการระเบิดนะครับใส่9ปลอกดาบแดงแต่อาชูราโดจินั้นรีบสั่งนะครับให้9ปลอกดาบแดงคนอื่นรีบไปช่วยโมโนสุเกะซะนะครับและเขานะครับก็รีบพุ่งไปนะครับในการจับตัวโคสุกิโอเด้งตัวปลอมที่มีระเบิดอยู่นี่แหละและทำการนะครับกระโดดข้ามหน้าต่างไปนะครับเพื่อทำให้ร่างกายตนเองนั้นรับแรงระเบิดนั้นไว้เพื่อปกป้องทุกคนและเราจะทราบได้แหละครับว่าอาชูราโดจินั้นนะครับถึงแม้จะไม่ตายแต่ก็บาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับจากการที่ถูกแรงระเบิดนะครับที่มันรุนแรงขนาดนั้น และเมื่อ9ปลอกดาบแดงนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปช่วยโมโนสุเกะนะครับปรากฏพบนะครับว่าแจ็คนะครับได้มาขวางเอาไว้นะครับแล้วก็ได้มีการติ่งนิดนึงนะครับว่าแจ็คนะครับการที่มาที่นี่ช้าเนื่องจากว่านะครับเผ่ามิงหลายคนเลยนะครับทำการสกัดกั้นแจ็คเอาไว้แต่ในท้ายที่สุดแจ็คก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเมื่ออินุอาราชิเห็นแบบนั้นนะครับจึงอาสาตนเองในการจัดการแจ็คในการต่อสู้ตัวต่อตัวนะครับแจ็คเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยทำการแซวกลับมาเลยแหละครับว่าแกไม่รู้หรือไงว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีดวงจันทร์ที่ส่องแสงออกมาแล้วแกไม่สามารถเป็นร่างสู่รองได้แล้วล่ะอินุราชินะครับก็เลยตอบกลับไปเลยแหละครับว่าแกเนี่ยก็ไม่มีแก๊สพิษเหมือนหนนั้นแล้วเรามาสู้กันเถอะเลขการก็ถูกตัดไปนะครับเราจะทราบว่าเจ้าโชกุนโอโรจิในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ตายนะครับแหมยิ่งกว่าแมว8ชีวิต9ชีวิตอีกนะครับรอดมาได้นะครับและมันกำลังเผานะครับปราสาทต่างๆนะครับในโอนิงะชิมะใหญ่เลยนะครับโดยทำการเผาปราสาทนู้นปราสาทนี้เพื่อจะทำให้นะครับโอนิงะชิมะที่เป็นถิ่นฐานของไคโดนั้นนะครับวอดวายไปและหากลูกน้องของไคโดนั้นเห็นการสร้างสถานการณ์ตรงนี้นะครับก็ทำการปิดปากลูกน้องของไคโดในทันทีนะครับก็เป็นคลื่นใต้น้ำนะครับการหักหลังกันอีกทอดหนึ่งของโชกุนโอโรจินะครับที่มีต่อไคโดและเหตุการณ์ถูกตัดมานะครับเป็นการพูดคุยกันระหว่างโมโนสุเกะกับยามาโตะนะครับเราจะเห็นว่าโมโนสุเกะนั้นบอกเลยแหละครับว่าเมื่อเขาเศร้ามากๆหรือตกใจแบบมากๆเลยนะครับเขานั้นนะครับจะกลายร่างเป็นมังกรแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาสามารถควบคุมการแปลงร่างได้ดียิ่งขึ้นแล้วโดยโมโนสุเกะนะครับก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับที่เป็นมังกรในร่างก๊อปปี้ของไคโดมาเนี่ยอยากจะเป็นมังกรนะครับที่แข็งแกร่งนะครับได้เทียบเท่ากับไคโดจะได้ช่วยเหลือนะครับลูฟี่ในการต่อกรนะครับกับไคโดในสงครามครั้งนี้ส่วนยามาโตะนะครับรู้สึกกังวลแหละครับว่าลูฟี่จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับในการต่อกรกับพ่อของตนเองแต่ว่านะครับโมโนสุเกะก็บอกเลยแหละครับว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยไม่เป็นไรหรอกถึงแม้เขาจะอ่อนแอลงแต่เขายังไม่ถึงกับตายนะครับยังโอเคอยู่นะครับในการต่อกรกับไคโดก็เล่นเอาชิโนบุงงเลยแหละครับว่าโมโนสุเกะนะครับทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไรและเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปบนตัวปราสาทนะครับในโอนิงาชิมะนะครับเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าลูฟี่นะครับพยายามจะโจมตีไคโดนะครับกี่ครั้งก็แล้วแต่ก็ถูกไคโดนะครับกระทืบนะครับกลับมาทุกครั้งเลยนะครับเป็นเพราะว่าตอนนี้ไคโดนั้นได้กลายเป็นร่างนะครับเป็นร่างไฮบริดของเขาที่เราเห็นก่อนหน้านี้เลยนะครับซึ่งใน spoil ก็บอกเลยแหละครับว่าร่างไฮบริดของไคโดนั้นนะครับมันก็เหมือนกับร่างปกติเลยนี่แหละแต่เพียงแค่ว่านะครับจะมีเกล็ดนะครับรอบตัวขึ้นมามากกว่าปกติเท่านั้นเองแต่แน่นอนแหละว่าร่างนี้นะครับถ้าตามหลักแล้วนะครับที่เป็นร่างไฮบริดจะมีความเร็วในการโจมตีสูงและก็จะมีความถึกที่สูงด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งร่างนะครับสุดโหดเลยของผู้ที่มีพลังผลปีศาจสายโซออนโดยลูฟี่นะครับก็พยายามนะครับจะโจมตีใส่ไคโดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่านะครับการโจมตีนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรไคโดได้ใช่ไหมล่ะครับลูฟี่ก็เลยบอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะทำได้สิในเมื่อเป็นมนุษย์เหมือนพวกเราแท้ๆโซโลก็เลยบอกลูฟี่เลยแหละครับว่าควรหาวิธีอื่นได้แล้วนะครับเพราะหากทำอะไรแบบนี้นะครับมันเหมือนกับเป็นการทำซ้ำซากและจำเจ และคงทำอะไรไคโดไม่ได้นะครับคิลเลอร์นะครับก็เลยแซวเลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นยังมองนะครับว่าไคโดเป็นมนุษย์อีกหรือไงนะครับเจ้านี่เนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์แล้วลอจึงมีข้อเสนอแนะออกมาแหละครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรแยกนะครับ4จักรพรรดิทั้งสองคนเนี่ยในการต่อสู้ซะเพราะหากรวมตัวกันแบบนี้นะครับก็คงไม่สามารถจะต่อกรได้คิดนะครับก็เลยบอกเลยแหละครับว่าเมื่อเห็นนะครับ4จักรพรรดิทั้งสองคนเนี่ยยืนข้างๆกันแบบนี้เนี่ยมันเหมือนนรกดีๆชัดๆลูฟี่นะครับก็เลยขิงไปเลยแหละครับว่าเขานั้นน่ะผ่านนรกนะครับมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วแค่นี้เนี่ยมันไม่เท่าไรหรอกไคโดนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยด่าลูฟี่เลยแหละครับว่าไอ้หมวกฟางเอ้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแววตาของแกเนี่ยมันไม่ยอมตายเลยสินะแล้วมันก็เป็นการจบตอนนี้ไปนะครับซึ่งอาทิตย์หน้าไม่งดนะครับเตรียมรอรับชมกันได้เลยก็อันนี้นะครับเป็นสปอยเต็มแล้วแหละของวันพีซตอนที่ 1008 นะครับก็ต้องไปรอดูอีกทีแหละครับว่าในเมื่อแบบเป็นตัวเต็มมานะจะเป็นอย่างไรโดยช่วงนี้นะครับมันก็จะมีอัปเดตบ่อยเนาะของตอน 1008 นะครับเนื่องจากว่าสปอยมันมาจากหลายที่นะครับมันก็ค่อยมานะครับแต่อันนี้ถือว่าเต็มสุดแล้วที่มีการปล่อยสปอยมานะครับก็ใครนั้นที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ